SanMinifarm สวัสดีเช่นเคยครับผมนะ โดนจะได้ออกมาครับเนาะ แต่คลิปเฮาก็จะมีอยู่เรื่อยๆอยู่ดอก อาจจะถ่ายแล้วก็เก็บไว้แน่ อาจจะขาดช่วงอยู่แต่ก็บ่หลายดอกครับเนาะ พยายามให้บ่หลาย แต่จะเป็นคลิป เพราะว่าจกกล้องขึ้นมาถ่าย ย่างแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ นึกว่าอยู่นี่ กำลังสิอยู่ครับ เห็นอยู่ดีๆอยู่ครับ เมื่อกี้นี่แป๊บเดียวครับ ยกกล้องขึ้นมาว่าสิย่างเลาะถ่าย ไปแล้ว เอาอีกแล้วครับ แม่เจ้ยเฮาเกิดอาเพศแล้วครับ ย่างก่อนเลยมื้อนี้ สันแม่เจ้ยได้ย่างนี่กับแม่แดงนี่ไปแล้วครับพุ่น ส่งเมื่อกี้นี่ ส่งสิอยู่นี่ครับนี่ หญ้ามีกำลังกินดีๆครับนะ คิดแนวใดบ่ เฮาถือกล้องปุ๊บ ไปแล้ว พุ้นครับ ฮอดพุ้นเหรอ ว่าสิย่างเลาะถ่ายอย่างดีครับ คิดว่าเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นสิไปไสสิแล่นครับ เอา บ่ได้ เสี่ยงอันตรายแล่นครับ ไปหลังวัดแท้ครับ ต้องออกรีบไปครับเนี่ย โอ้ครับ ไปเส้นนี้ครับ เส้นถนนเฮาดีกว่า มาหน้าสวนหญ้าแล้วครับนะ <coughs> ไปเห็นแล่นนี่ ส่งสิไปไกลครับ น้ำก็ท่วมไปแน่ครับนี่ครับ แปลงนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ครับ หญ้าตายเหลือแต่ข้าวครับ แค่นี้ครับ ย่างอย่างเดียวครับ หันปอนไล่ลัดไว้ นี่ครับ มีแต่ข้าวเหลือ เห็นคนที่อยู่แน่ครับ บ่เห็นนี่ นี่ก็ได้มาตัดครับนะ ตัดเมื่อวานครับนะ นี่ ครึ่งแปลงครับ ก็ตัดไปครับ นี่ครับ เผลอบ่ได้ครับ ต้องส่งเสียงครับว่ามีคน ส่งเสียงว่ามาแล้ว ว่าสัญญาณตะเลิดตะเลยครับ ให้ซุ้มให้เสียงครับ แล้วก็แล่นไปไกล เฮ้ย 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 พากันหาวแล้วครับ บ่ได้ออกมาจังซี่แหละครับ ขังไว้โดนเป็นจังซี่ครับ สิไปเส้นนี้ครับ หลังวัดครับ นั่นก็พระใหญ่ครับ หาบ่อนจอดรถก่อน เรียบร้อยครับ ได้ที่จอดรถแล้ว ไม่ต้องเสียค่าจอดครับ เราก็จะมาดักด้านหน้าครับเนาะ นี่หลังวัดครับ คือบนท่อบอนสูบน้ำประปานี่ก็เป็นหลังวัดนะครับนะ วัดทักษิณชลทานบ้านเตยครับ นะ มีหลังวัดก็ได้จ้ะ เป็นอุทยานครับนะ พระใหญ่ พระพุทธสุวรรณมงคลครับนะ ไปนี่ นี่สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายอีหลีครับนะ เพราะว่า โอ้ ฮ้อน บ่มีบ่อนแล้วครับนะ รถขนทรายครับ รถหกล้อขนทรายแล่นแข่งกันครับ ดีนะ โชคดีที่งัวบ่ได้อยู่ในถนนครับนะ จริงๆ ก็ต้องเลี้ยงในถนนนั่นแหละครับ แต่เพิ่นอยากมานี่ก็สิปล่อยไปนี่ครับ นี่ควายก็มาเลี้ยงแน่ เห็นมีจังซี่แหละครับ สภาพหญ้า แต่น้ำเรามี น้ำบ่อึดครับ ปีนี้มาเร็ว ต้องหาวิธีครับ หาวิธีปลดปล่อยเพิ่นแหน่ครับเนาะ เอามาย่างมาเดินมาแล่นจังซี่แหละครับเนาะ ต้องโชคดีที่มีจักรยานมานำครับเนาะ สัตว์แม่นแล่นมันแล้วเลยครับเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไม่เจอครับ ค้างแยกครับ บ่ได้ชนหมู่ครับ รักควายครับ มองบวกแล้วมีความสุขครับ มีควายโชคทวีทรัพย์ของบีไล แล้วก็ของแม่ดมพ่อล้าน แล้วก็มีควายของพ่อหลังครับ แม่มอน สองคอกครับที่มาอยู่นี่ครับนะ แล้วก็นี่ลักครับ แล้วก็จะมีงัวครับนี่ <laughs> งัวนี่มีหลายคอกครับ SanMinifarm นี่ก็โดนๆ มาครับนะ แต่ว่ากินดีนะครับนะ ต้องมายืนตากแดดเฝ้านี่ หญ้าจังซี่ครับนี่ กินดี ว่าสิย่างเบิ่งใกล้ๆ เอ้ย ฮ้อนนะครับ ฮ้อน ประมาณ 11 โมงกว่าครับเนาะ ใกล้จะเที่ยงแล้ว เกือบเที่ยงครับนี่ เบิ่งเงาครับ เบิ่งเงา เงาซื่อตัวนี่คือว่าเที่ยงตรงครับเนาะ เบิ่งเวลาตามชนบท ตามคนโบราณนี่เพิ่นว่าเที่ยงตรงก็คือตรงอีหลีครับ เงาจะตรงโตเฮาครับนะ เที่ยงตรง แต่ตอนนี้นี่เที่ยงบ่ตรงปานใด แต่ว่าฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อน อากาศฮ้อน ก็สิอยู่ละมั้งครับเนี่ย ก็สิใจเย็นละมั้ง แล่นๆ แน่แล้ว ออกกำลังกายสองรอบสามรอบแน่แล้ว มาเบิ่งเช็คสภาพหน่อยดิ สภาพนี่เดือนหน้า โอ้ย สิได้เก็บเห็บเก็บมันให้เพิ่นแน่อยู่ครับ นี่สำหรับตัวนี้ทวีทรัพย์ อันนี้ก็ น้ำตาล พี่เพิ่น นี่ก็สมโชค ลูกแม่แดง นี่แม่แดงเฮา สิพากันย่างไปไสเอ้ย ติละนั่น ติละ สิถ่ายแหน่ก็บ่ได้ ก็ลูกแม่นวล แม่นวลไปแล้ว เลยบุญโฮม นี่ครับ 19 21 นี่แหละครับเนาะ อุ้ย ถืกน้ำบ่ น่าจะถืกน้ำมากกว่า เพิ่นบุกินนี่ บ่น่าจะชนกันนะครับ น่าจะถืกน้ำ นี่ก็ 19 หรือ 21 นี่ เดือนนี้แหละครับเนาะ กันยา สภาพ ต่อไปเห็นลูกดูดนม เห็นตัวนั้นตัวนี้มาดูดนม หรือว่าน้ำนมเพิ่นมีกินแล้ว อาจจะไกลคือว่าครับนะ คนได้สู้ได้บ่ ทั้งคนทั้ง แล้วก็คำแพงกับคูณบ้าน ชื่อนี่ก็จำยากครับนะ พ่อเป็นคนตั้งครับ คูณบ้านนี่ คำแพงนี่ SanMinifarm เอง อึ่งเผา อึ่งเผาเป็น SanMinifarm ตั้งครับเนาะ บุญโฮม SanMinifarm ตั้งครับเนาะ นอกนั้นก็ SanMinifarm ตั้งหมดครับ ยกเว้นต้าวก็ตั้ง ยกเว้น เฮ้ย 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 ต้องเอาแส้ลงจั่งใดนี่ เจ้ย นี่เจ้ย นิสัยนี่ นิสัยนี่ก็ใกล้ โอ้ คนไปยืนฮ่มได้ล่ะ นี่ครับนะ ยืนฮ่มพุ้นครับ ฮ้อนครับ ฮ้อน เกี่ยวหญ้าก็ฮ้อน วานมาเกี่ยวนี่ก็ฮ้อนอยู่ครับ ฮ้อนแน่ บดแน่ แดดแน่ แต่มื้อนี้นี่มาแล้ว เวลาฮ้อนอีหลีครับ เวลาเที่ยงเนาะ เที่ยง 11 โมงเที่ยงนี่จะเป็นเวลาฮ้อนอยู่แล้ว เออ เหงื่อแตกเหงื่อแตน แล้วอยู่นี่ก็ลมดีครับ แมงบ่หลาย เพิ่นมักมากินครับ แมงบ่เจาะเพิ่น ยุงบ่กัด โล่ง แล้วก็หญ้าติดดินครับนะ หญ้าไซ หญ้าแพรกเฮานี่ มันติดดินแล้วเพิ่นก็กัดเทื่อละหน่อย ได้กินดินนำบ่ครับ ดินเป็นดินเกลือครับ ดินเกลือสินเธาว์เนาะ ดินเค็ม พอดีรสชาติดีครับ กินไปกินมาแหนดินแหน่ลมเข้าปากก็พออยู่ได้ครับนะ <laughs> แร่ธาตุอาหารธรรมชาติเพิ่น มักแนวนี้ครับนะ ให้เลี้ยงหมดมื้อก็อยู่หมดมื้อครับนะ แต่ว่าบ่อิ่มล่ะครับ <laughs> บ่อิ่มแต่เฮาก็เป็นคนเลี้ยงเนาะ คันบ่อิ่มเฮาก็บ่ค่อยสบายใจ อยากให้เพิ่นได้กินอิ่มกินเต็ม แต่ช่วงนี้ก็มีแต่ฟาง ฟางยัดให้เมื่อวานนี่ เหลือส่ำเก่าครับ บ่กินเลยครับเนาะ ได้หญ้าตัดในสวนไปกิน แสดงว่ามันกินได้ เป็นหญ้าลูซีนำเนาะครับเนาะ กับต้นข้าวเนาะ หว่านใส่กันต้นข้าวเหนียว มันอาจจะอิ่ม รู้สึกอิ่มครับ ก็เลยบ่กินฟางนะ ฟางอัดเต็มฮางนะครับ มื้อวานนี้ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ บกหน่อยๆ ครับ บ่ค่อยกินกัน แสดงว่าได้หญ้าไปอุ่นท้อง แต่มื้อนี้คือสิว่างเปล่าครับ มีแต่ฟางครับมื้อนี้ นอกจากพ่อเพิ่นสิไปตัดเผื่อไว้ให้นะ หญ้าก็บ่ค่อยมีแล้วครับนะ ในคันนาก็ โอ้ มีแต่เฮาเลี้ยงนะครับเนาะ มีอันอื่นครับ มีงัวมีควายครับ เลี้ยงหลายครับ ฟากตรงข้ามไปก็เป็นคอกควายนะครับเนาะ นี่ครับ ตรงบริเวณลานพระใหญ่ก็มีควายมีงัวไปเลี้ยงหลายนะครับนะ แต่บ่ได้ไปถ่ายว่า SanMinifarm ก็บ่ได้ว่างนะครับนะ นี่ก็บัวควายนอนเขียวนี่ครับนะ <coughs> พ่อหลังแม่ดมเดี๋ยวจักหน่อยก็ออกมาครับนะ ในเวลามันก็ออกมา ออกมาบ่โดนครับเนาะ บ่ายๆ เพิ่นออกมาแล้วก็มาอาบน้ำ มากินน้ำแล้วเพิ่นก็เอากลับไปกินหญ้าเกี่ยวไว้ หญ้าแหน่ฟางแหน่ครับนะ ท่านใดมีเลี้ยงหัวอาหาร ถ้างัวบ่หลาย หรือว่าควายบ่หลาย หัวอาหารแหน่ ฮำแหน่ เอ๊ะ รู้สึกว่าแนมไปไกลๆ นี่เห็นของผู้ใด พ่อเดชครับ อุ้ย พ่อเดชไปไสเนาะ แม่นพ่อเดชบ่ อุ้ย พ่อเดชอีหลีครับ เบิ่งก่อน แนมไปไกลๆ พ่อเดชคือบ่เอารถไป โอ้ พ่อเดชครับ บ่ได้เอารถไป จักรยานบ่ได้เอาไป <laughs> ถึงจะไปเลี้ยงนำกันแล้วครับนะ มันขังหลาย เกี่ยวหญ้ามันก็บ่ได้มีหลายนะครับ หญ้าเนาะ ในคันนาเกี่ยวเทื่อหนึ่งก็ต้องใช้เวลาเป็น 2 อาทิตย์นะครับ กว่าสิหญ้าสิยาวได้ตัดอีกเนาะ นอกจากหว่านปุ๋ยหว่านหยังก็บ่ โอ้ มันนะ ยากครับนะ มันก็บ่มีแต่เจ้าของ แล้วก็นาบางนาก็อาจจะมียาฆ่าแมลงเนาะ ฉีดยงฉีดยาเฮาก็บ่กล้าไปแล้วครับเนาะ แบบนี้ดีกว่าครับนะ ธรรมชาติแบบนี้ก็เพิ่นก็พออยู่ได้ครับ บ่ถือว่าขี้ร้ายครับ ปีนี้งัวอ้วนแหน่ก็ เบิ่งอ้วนแหน่ก็เพราะเพิ่นท้องเนาะ เพิ่นมานเพิ่นท้องหลายตัวอยู่ แล้วก็ถือว่าฟางบ่เคยขาดครับปีนี้ ทุกปีก็บ่ขาดดอกว่าครับเนาะ ปีนี้เพิ่นกินฟางกับหญ้า หญ้าก็บ่ได้เกี่ยวปานใดครับเนาะ ปีนี้รู้สึกว่าบ่ได้เกี่ยวได้ตัดปานใดเนาะ แล้วผู้เฒ่าถ้าพ่อตัดให้ก็เนาะ SanMinifarm บ่ได้ตัดปานใด แต่มันก็บ่ถึงเวลาตัดคือว่าล่ะครับเนาะ ปกตินี่เขาประมาณช่วงตุลานะ น้ำหลายๆ ช่วงนั้นหญ้าก็บ่อึดคือกัน ช่วงนั้นหญ้าก็หลายอยู่ แล้วก็ตัดช่วงนั้นนะ ตัดนำๆ เพราะว่าฝนลงมานำๆ แต่ปีนี้นี่ฝนบ่หลาย แต่น้ำหลาย น้ำทางเหนือมาหลาย ฝนบ่หลาย น้ำหลาย ก็เลยมีโอกาสได้ ถึงจะมีน้ำท่วมไป แต่ก็เลี้ยงซี้ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับเนาะ เลี้ยงให้มุมมือไป พอได้พักผ่อนนำครับเนาะ เพิ่นก็กินอยู่จั่งซี้ ไปกินฟางแหน่ ตื่มกันก็พออยู่ได้ครับเนาะ เป็นงัวกลางๆ ก็ มาเอาสุขภาพให้เพิ่นนะครับ มาเอาความเครียดคือเฮาเนาะ ออกมาย่างนะ เพิ่นเห็นบ่ครับ ลักษณะว่าเอาไว้ดนมันก็ห้าวครับนะ ออกจากคอกดนนี่ห้าว แล่น เอามาย่าง มากินธาตุในดิน กินดิน กินหญ้า กินน้ำนะครับนะ ออกมาย่อย มาออกกำลังกายนะครับ เอ็กเซอร์ไซส์ แล้วก็ลดการเป็นโรคนะ ลดแมลงในคอกนะ ให้คอกแห้งบ่จืดนำ เพราะว่าเลี้ยงแบบคอกโบราณเนาะ ก็อยากมีฟาร์ม มีคอกแบบมาตรฐานคือกันนะ แต่เป็นฝันอยู่ ตอนนี้ฝันอยู่ บ่ทันได้นอนก็ฝันยามเว็นอยู่นะ อยากสิเฮ็ดอยู่ครับนะ แต่มันหนึ่งกับพื้นที่ แล้วก็การตัดสินใจหรือว่าอำนาจในการตัดสินใจก็บ่ทันได้เด็ดขาดนะ ยังอยู่ในพ่อในแม่อยู่ ก็ถือว่าเลี้ยงแบบนี้ไปก่อนครับเนาะ เลี้ยงหาประสบการณ์ไปนำเนาะ แต่ว่าใจก็มาทางนี้แล้วล่ะเนาะ 3 ปีแล้ว มาทางงัวอยู่แล้วล่ะนะ น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเบิ่งสภาพแล้ว เบิ่งสังวาสแล้วครับนะ คือสิอยู่ได้ดอกติ เบิ่งเพิ่นสิกินไปไส ไปเรื่อยๆ กินไปไส เบิ่งวิวไปนะครับ เบิ่งวิว แล้วก็เบิ่งสภาพการเลี้ยง แล้วก็เบิ่งคน ฟังคนจ่มไปนะ SanMinifarm จ่มไป บ่นไป มีตัวหนึ่งนั่น สิไปตีก็ย้านเพิ่น เทิงสิอัดคลิป เทิงสิไปตีก็ย้านเพิ่นย่างอีก บ่อยากออกแดดแม่นหยังครับ ฮ้อน <laughs> นั่งในฮ่ม ฮ่มกระเดา <laughs> เอาซั่นเลย เห็นบ่ พอได้กินได้อยากอยู่ครับเนาะ กินไปกินมาอิ่มเองครับ บ่ไปตื่นเต้นครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ ครับ ไม่เหนื่อยแต่แรงครับเนาะ ใช้แรงกาย แล้วก็อย่างแถวบ้าน SanMinifarm ก็เหมาะสมอีหลีครับนะ มีโคกมีหยังหลายครับ มีดอนมีโคก เหมาะสมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับนะ พอได้อยู่ ใจรักก็อยู่ได้ บ่อาชีพหลักก็เป็นทำนาเนาะ ทำนาก็เป็นร้านค้าแหน่นะ เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ตื่มไป ก็บ่ทันก็รับจ้าง ถ้าพูดถึงว่าอยู่ในโซนของ SanMinifarm นี่คือเป็นตาอยู่ครับนะ คือตลาดรองรับ ตลาดนัดก็มีเปิดมาแล้ว แล้วก็ตลาดอยู่ในอำเภอก็บ่ไกลเนาะ ห่างจาก 20 กว่าโล แล้วก็ของที่หาเป็นทรัพยากรที่หาเป็นสร้างรายได้ก็มีครับ มีขาย มีให้เก็บขายโดยบ่ต้องลงทุนครับนะ งมหอยงมหยัง หาปูหาปลา เอาไปขายได้ครับนะ หน่อไม้ หาเห็ด ของป่าก็ถึงสิบ่เป็นป่าดงดิบ ป่าหนาก็ป่าดอน ป่าโคกก็พออยู่ได้ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับนะ โอ้ย โสยาวได้เสยเนาะ <laughs> 15 นาทีกว่า <laughs> ก็อยู่ได้ครับ อยู่สภาพอยู่แบบมาอยู่บ้านนี่ ก็เลี้ยงงัวแหน่จักหน่อยๆ เนาะ ก็พื้นที่ปล่อยเลี้ยงก็มี หรือว่าสิเฮ็ดเป็นคอกเลี้ยง เป็นคอกพักก็ได้ งัวแหน่ รับจ้างแหน่ นิดๆ หน่อยๆ อยู่ได้นะครับนะ ข้าวมีนากิน มีข้าว มีเฮือน ค่าใช้จ่ายบ่หลายครับ ประหยัดก็อยู่ได้ครับนะ สมถะเนาะ แต่ว่าสมถะบ่ได้แล้ว เล่นเน็ต อินเทอร์เน็ตอิหยังก็อยากเล่นอยู่เนาะ ไวไฟแหน่ก็หลายบาทอยู่เด้ครับเนาะ แต่ละเดือน ก็เครื่องอำนวยความสะดวกก็หลายครับ ล่อใจหลายนะ แต่ก็ถ้าอยู่จริงจังครับนะ ถ้าเป็นคนขยันก็อยู่ได้ครับนะ เพราะพื้นที่รองรับครับนะ พื้นที่ตอบโจทย์นะ สำหรับท่านใดที่มาอยู่ กินมาใกล้เนาะ คำเพง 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 โอ้ย เห็บ เก็บเบิ่ง เห็บ เก็บให้ก่อน เอ้ย มักอยู่ แต่ว่าข้อยก็เก็บให้ได้อยู่ อุ้ย แมงตัวนี้ เดี๋ยวข้อยจี้ออกให้ นี่นะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ เขาให้ตีลง ปิ้ว บ่ออกครับ เดี๋ยว นี่ครับ เห็นบ่ครับ ถืกเลยครับ แม่นบ่ครับ แมงดูดเลือดนี่เห็นบ่ จัดการครับ เลือดสะเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ ลืมไปครับ คลิปเฮาเป็นจั่งใดเนาะบัดเนาะ <laughs> เป็นน้ำหมากซื่อครับ เอิ้นน้ำหมากละกัน <coughs> เอา สมัครซะงั้น โอ้ กลับอยู่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด บ่ไปต่อครับ กินควายดักว่า ปกติสิย่างสาวยาวครับ คันมีควายอยู่แถวนั้นมันสิไปหาควาย แต่นี่บ่มีไผมาเลี้ยงนี่ คันอยู่แต่เจ้าของนี่อยู่ดีครับนะ อยู่แต่บ่มีงัวมีควายในบริเวณนี้มันจะอยู่ดีอยู่ กินเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ บ่ดื้อ แต่ถ้าเกิดว่าแนมไปเห็นงัวเห็นควายเลย ได้ยินเสียงคิกเสียงกระลงกระดิ่ง เอาแล้ว แล่นไปหาเขาครับนะ เป็นจั่งซี้งัวพวกนี้ สิว่าง่ายก็ง่าย สิว่ายากก็ยากนะครับ เลี้ยง อยู่มานำกันมาก็บ่ดื้อปานใดนะครับเนาะ เพราะว่าตีดุ คนเลี้ยงน่ะดุครับ คนเลี้ยงฮ้ายเด้ครับนะ ฟาดเจ็บๆ เลยครับเนาะ นั่น เอ้ย เบิ่งติล่ะครับ บ่แม่นฮ้ายท่านผู้ชมนะครับนะ ฮ้ายงัว <laughs> ผ่านโทรศัพท์ อาจจะตกใจนั่งอยู่ซื่อ บะ ฮ้ายแท้เพิ่นว่าอีกละนะ <laughs> ฮ้ายแม่เจ้ยครับเนาะ เสียงอาจจะใส่เต็มๆ แล้วครับนะ อาจจะรีเสียงบ่ทันแล้วครับนะ บ่คาดคิดว่าอยู่ดีๆ SanMinifarm ตะโกนไล่งัวใส่โทรศัพท์เลย ใส่กล้องนะ <laughs> โอ้ โดนๆ ได้มาลงคลิปนะครับเนาะ ก็อาจจะโสโดนแล้วเนาะ เก็บกดบ่ได้เว้า น้ำลายเปียกหลายมื้อ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนล่ะครับนะ ทุกท่าน เอฟซีทุกท่านที่มีงัวมีควายไปเลี้ยงนำกันก็ ท่านใดมีโคกมีดอนก็ดีใจนำครับเนาะ ได้เลี้ยงแหน่ มีหมู่ แล้วนี่ก็ช่วงนี้นี่ SanMinifarm ก็โดดเดี่ยวครับ ไปเลี้ยงนำกันก็บ่เลี้ยงกันน้อยครับ แล้วก็มันบ่สำบายครับ ซุมื้อนี้ว่าติดเลี้ยงคนเดียวครับ ว่าแต่เจ้าของงัวเพิ่นอยู่ดีบ่แม่นหยังครับนะ ไปหลายแล้วครับ บ่มีเพิ่นกิน เพิ่นก็ไล่ซนไล่ซิดกัน แล้วก็บ่อยู่ แล้วก็เฮาก็เดือดร้อนนะครับ ต้องย่างนำบาดนี้นะ คันอยู่จั่งซี้ล่ะอยู่ดีครับ อยู่แต่เจ้าของนะ อย่าให้ผู้ใดมาอยู่ เอ้ย เอ้ย ไล่เขาไปทั่วครับ แม่เจ้ยนี่ นิสัยบ่หนีแม่นวลครับเนาะ หงุดหงิดง่าย เขากินอยู่แต่เขาก็แล่นใส่เลยครับเนาะ โอ้ อยู่ไกลบังอยู่ คันตีหลายก็ย้านนะครับ ย้านแฮง ตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ ดึก ไล่อ้อมคอกอยู่ครับ เพิ่นก็ย้านมาเลย บัดมาช่วงหนึ่งมีลูกใหม่ๆ ก็อยู่ได้อยู่ พอจับพอบายได้ บัดหลังๆ ก็เอาคือเก่า นิสัยเดิม ย้านครับ ต้องตีให้เพิ่นฮ้ายนะครับนะ มีที่บ่ค่อยมีปัญหานี่แม่นี่ครับ ทวีทรัพย์ แต่ว่าบ่ได้สนสะพายนี่ ถ้าสนสะพายแล้วสิเอื้อย เห็นบ่ น้ำตาลครับ สนสะพายแล้วดื้อ คือจับบ่ค่อยได้ แต่ซุมื้อน้ำตาลบ่ย้านครับ ฮ้ายเด้ น้ำตาลเริ่มฮ้ายครับ เริ่มมันซิดคนเลี้ยงนะ ต้องระวังคือกันนะ สัตว์หน้าขน ส่วนสัตว์หน้าขนต้องระวังนะครับ มีอุบัติเหตุหลาย ต้องอยู่ใกล้เพิ่นก็บ่แม่นว่าเชื่องแล้วก็บ่ระวังเพิ่นครับนะ เพิ่นบางทีเพิ่นโดยสัญชาตญาณเพิ่นก็สิซิดกันชนกันก็บ่เป็นหยังนะ แต่ว่าเฮาเป็นคนที่แบบบอบบางร่างน้อยนะครับนะ <laughs> บางร่างน้อย จะโดนน้อยๆ ก็เจ็บเด้อครับเด้อเนาะ บ่คือเพิ่นนะ เพิ่นอาจจะทนนะครับ ทนตี ทนมันตำกันดุเนาะ อาจจะเป็นระบบเซฟตี้ของเพิ่นอยู่แล้ว แต่เฮามันบ่คือเพิ่นเนาะ ถืกเพิ่นอาจจะคิดว่าซิดซื่อๆ บ่เป็นหยังนะ บางทีเขาบาดเจ็บได้ครับเนาะ ก็ต้องระวังกันไป เอ้า โสยาวอีหลี แฮงโสแฮงยาวแฮงม่วนครับเนาะ โอ้ เก็บกดมาโดนนะ ทุกท่านก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ ปลอดภัยจากโรค มื้อนี้ก็ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนครับเนาะ เป็นคลิปนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 1 ครับนะ หวยออกนะ ท่านใดซื้อหวยก็ให้ถูกหวยโชคหมานนะครับเด้อ เด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สวัสดีครับผม